หมายเลขสามปัญหาสำลัก คุณอาจจะคิดว่าท่อลมกับทางเดินอาหารที่ใช้ร่วมกันน่าจะมีระบบความปลอดภัยที่ดีกว่านี้ แต่ไม่เลย คอของคุณมันเหมือนสี่แยกที่ออกแบบมาแย่สุดๆที่ซึ่งเส้นทางของสปาเกตตีกับออกซิเจนต้องมาชนกัน ตลอดเวลาครึ่งหลับครึ่งเกร็ดความรู้สนุกสนุกมนุษย์เป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่สามารถสำลักอาหารจนตายได้ง่ายๆทำไมเหรอ เพราะวิวัฒนาการอยากให้เราพูดได้ชัดเจนขึ้น กล่องเสียงของเราจึงลดต่ำลงในลำคอ เพื่อให้เปล่งเสียงซับซ้อนได้มากขึ้นขีดกลางดีละตอนนี้เราพูดคำอย่าง ภาวะตื่นรู้ขั้นสูง ได้ขีดกลางแต่ราคาที่ต้องจ่ายก็คือ ความเสี่ยงถึงตาย นาการช่วยได้มากเลยจริงๆ หมายเลขสามปัญหาสำลัก คุณอาจจะคิดว่าท่อลมกับทางเดินอาหารที่ใช้ร่วมกันน่าจะมีระบบความปลอดภัยที่ดีกว่านี้ เพราะงั้นทุกครั้งที่คุณกินไปคุยไป คุณกำลังเล่นรูเล็ตกายวิภาคอยู่เลยนะ พลาดแค่ครั้งเดียว สลัดจานนั้นก็อาจลุกฮือขึ้นมายึดปอดคุณได้ วิวัฒนาการให้เราพูดได้แบบเช็คสเสือเปียกขีดเรียกง่ายๆ คือมันเป็นข้อบกพร่องในรหัสพันธุกรรมขีดกลางกลไกการป้องกันจากยุคดึกดำบรรพ์ที่ตอนนี้กลายเป็นการเล่นมุกแปลกๆที่ผิวหนังของคุณแสดงออกเมื่อคุณรู้สึกอะไรบางอย่างเบอร์สองอัมพาตขณะหลับขีดกลางหนังสยองขวัญราคาประหยัด ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาแต่ขยับตัวไม่ได้ แล้วมีเงาดำยืนจ้องมองคุณอยู่ที่มุมห้อง ยินดีด้วย คุณเพิ่งปลดล็อกอาการ อัมพาตขณะหลับ หนึ่งในประสบการณ์แอร์ย่อๆที่วิวัฒนาการมอบให้มนุษย์ มาดูในเชิงวิทยาศาสตร์กันสักนิด ในช่วงการหลับแบบเรม สมองจะทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตเพื่อไม่ให้คุณแสดงท่าทางตามความฝัน เพราะไม่มีใครอยากตื่นมาพร้อมโคมไฟพัง กับแมวที่หายไป แต่บางครั้งขีดกลางเพื่อความสนุกล้วนๆขีดกลางสอเสือ มองก็ตื่นก่อนร่างกายทำให้คุณตื่นเต็มตา มีสติ แต่ขยับไม่ได้ เหมือนเบอริโตแช่แข็งที่ถูกลืมไว้ในตู้เย็นแห่งความสยอง และที่แย่ปะไกว่านั้น สมองที่ยังครึ่งหลับครึ่งตื่นชอบจินตนาการเติมเต็มช่องว่างด้วยภาพหลอน ดังนั้นคุณอาจได้เจอปีศาจมนุษย์ต่างดาว หรือผีวิกตอเรียที่มีกลิ่นเศร้าในยุคมนุษย์ถ้ำอาการอัมพาตนี้อาจช่วยป้องกันไม่ให้คนล้มใส่กองไฟขณะฝันถึงการล่าช้างแมมมอธแต่ในปัจจุบัน มันคือหน้าจอโหลดแห่งฝันร้ายที่ทำให้สมองลืมไปว่าคุณไม่ได้อยู่ในหนังผียุค เก้าสิบ ขอบคุณนะ วิวัฒนาการช่วยได้มากเลยจริงๆ หมายเลขสามปัญหาสำลัก คุณอาจจะคิดว่าท่อลมกับทางเดินอาหารที่ใช้ร่วมกันน่าจะมีระบบความปลอดภัยที่ดีกว่านี้ แต่ไม่เลย คอของคุณมันเหมือนสี่แยกที่ออกแบบมาแย่สุดๆที่ซึ่งเส้นทางของสปาเกตตีกับออกซิเจนต้องมาชนกัน ตลอดเวลา เกร็ดความรู้สนุกสนุกมนุษย์เป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่สามารถสำลักอาหารจนตายได้ง่ายๆทำไมเหรอ เพราะวิวัฒนาการอยากให้เราพูดได้ชัดเจนขึ้น กล่องเสียงของเราจึงลดต่ำลงในลำคอ เพื่อให้เปล่งเสียงซับซ้อนได้มากขึ้นขีดกลางดีละตอนนี้เราพูดคำอย่าง ภาวะตื่นรู้ขั้นสูง ได้ขีดกลางแต่ราคาที่ต้องจ่ายก็คือ ความเสี่ยงถึงตาย ตอนนี้ทางด่วนของอาหารกับอากาศต้องตัดกันเหมือนฉากไล่ล่าในหนัง Fast and Furious แล้วร่างกายของคุณก็แค่หวังว่าจะไม่จบลงด้วยหายนะ เพราะงั้นทุกครั้งที่คุณกินไปคุยไป คุณกำลังเล่นรูเล็ตกายวิภาคอยู่เลยนะ พลาดแค่ครั้งเดียว สลัดจานนั้นก็อาจลุกฮือขึ้นมายึดปอดคุณได้ วิวัฒนาการให้เราพูดได้แบบเช็คสเสือเปียกขีดกลางพร้อมกับดีไซน์ที่พลาดแบบถึงตาย เจ๋งไปเอเลย หมายเลขสี่วงจรคันคลั่ง คุณรู้จักจุดนั้นบนหลังใช่ไหม จุดคันที่เอื้อมไม่ถึงที่เหมือนกำลังเย้ยหยัน ท้าทาย และทรมานคุณราวกับอยากเป็นวายร้ายในหนัง ขอต้อนรับสู่ Reflex อาการคัน ฟีเจอร์โบราณอีกอย่างที่ทุกวันนี้กลายเป็นความวุ่นวายล้วนๆ ในยุคก่อนที่แมลงชอบมานั่งเกาะกินฟรีบนผิวหนัง และสุขอนามัยยังเป็นเรื่อง ถ้าอยากก็ทำ ไม่ใช่ ต้องทำทุกวัน อาการคันคือระบบเตือนไปล่วงหน้า มันคือวิธีที่ร่างกายบอกว่า เฮ้ มีอะไรบางอย่างกำลังคลานอยู่บนตัวคุณ และน่าจะกำลังวางแผนยึดครองร่างกายอยู่ แต่ในโลกปัจจุบัน อาการคันมักเป็นแค่สัญญาณหลอกความผิดพลาดของระบบประสาท บางทีก็มาจากผิวแห้ง บางทีก็ขีดกลางเตรียมตัวให้พร้อมขีดกลางไม่มีอะไรเลย ร่างกายแค่อยากสร้างอาการคันขึ้นมาเฉยๆเพื่อความรู้สึก และสิ่งที่เลวร้ายที่สุด การเกาไม่ได้ช่วย มันทำให้ยิ่งคันกว่าเดิม เพราะไปกระตุ้นฮิสตามินเพิ่มขึ้นอีก เหมือนพยายามดับไฟเล็กๆด้วยการขว้างไม้ขีดไฟใส่มัน คุณคัน คุณเกา สัญญาณคันยิ่งวนซ้ำ จนกลายเป็นโชว์มวยปล้ำเดี่ยวกลางแถวคิดเงินในตากิจโดยพื้นฐานแล้ว ระบบประสาทของคุณกำลังงอแงใส่คุณแบบไม่มีเหตุผล และคุณทำอะไรไม่ได้เลยขีดกลางนอกจาก คันไปเรื่อยๆ หมายเลขห้า กระดูกก้นกบจอมไร้ประโยชน์ ลองนึกภาพว่าคุณหกล้มก้นกระแทก แล้วมันบันเจ็บเกินเหตุ จุดสามเหลี่ยมเล็กๆเปราะบางตรงฐานกระดูกสันหลังนั่นแหละคือกระดูกก้นกบ หรือในภาษาวิวัฒนาการคือ อ้าว ลืมลบออกกระดูกคอกซิกส์ขีดกลางใช่ มันมีชื่อหรูหราเหมือนอยากดูสำคัญขีดกลางคือเศษซากที่น่าเศร้าของหางที่เราเคยมีเมื่อหลายล้านปีก่อน สมัยนั้นมันช่วยให้ทรงตัว ปีนป่าย และทำให้เราดูเท่เหมือนลิงสายพันธุ์เจ๋งๆแต่ตอนนี้ มันแค่นั่งอยู่เงียบๆตัดสินคุณในใจ ไม่ทำอะไรเลย จนกว่าคุณจะทำมันเจ็บ แล้วจู่ๆมันก็กลายเป็นส่วนที่เสียงดังที่สุดในร่างกายทันทีนักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่ามันยังช่วยยึดกล้ามเนื้อกับเอ็นต่างๆอยู่ ซึ่งฟังดูดีขีดกลางจนคุณรู้ว่ามันบอบบางสุดๆและดูเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อให้โดนกระแทกกับเก้าอี้ บันได หรือพื้นแข็งแข็งกลางคลาสโยคะ สรุปง่ายๆเลย มันคือไส้ติ่งแห่งบั้นท้ายของคุณ เป็นของตกค้างจากยุคที่เรายังมีหาง แกว่งตัวไปตามต้นไม้ และไม่ต้องยื่นภาษี หมายเลขหก อาการรู้สึกโทรศัพท์สั่นปลอมๆ คุณนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรน่าสงสัย แล้วจู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่า โทรศัพท์ในกระเป๋ากำลังสั่น รู้สึกชัดเจนเหมือนอยู่ตรงหน้า คุณเอื้อมมือไปหยิบขีดกลางพลิกเกมทันทีขีดกลางไม่มีอะไรเลย ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเข้า ไม่มีเหตุผลสักอย่างยินดีต้อนรับสู่อาการ รู้สึกโทรศัพท์สั่นหลอน Phantom Vibration Syndrome ข้อผิดพลาดยุคใหม่สุดแปลกของสมอง แม้มันจะฟังดูเหมือนพลังวิเศษที่โดน X ขีดกลางเมน ปฏิเสธ แต่นี่คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่มีอยู่จริง สมองของคุณเสพติดการกระตุ้นจากเทคโนโลยีมากจนหลอนขึ้นมาเองว่ามีแจ้งเตือน ใช่เลย ระบบประสาทของคุณกลายเป็นเด็กฝึกงานที่ทำงานเต็มเวลาหาโดพามีนให้คุณแล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่คือผลข้างเคียงจาก Neuroplasticity ขีดกลางการที่สมองปรับโครงสร้างตัวเองใหม่ให้พร้อมรับสัญญาณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แทนที่จะทำให้คุณมีประสิทธิภาพ มันกลับทำให้คุณกระวนกระวาย วีกอ และอับอายเบาๆทุกครั้งที่เอื้อมไปหยิบโทรศัพท์แบบไม่มีอะไรเลย พูดง่ายๆคือ สมองของคุณกลายเป็นแฟนเก่าขี้อ้อนของโทรศัพท์ขีดกลางและมันต้องการความสนใจ ตลอดเวลา หมายเลขเจ็ดอาการหาเวลาตื่นตระหนก คุณกำลังเครียด หัวใจเต้นรัว สมองกำลังวนเป็นพายุ แล้วจู่ๆ คุณหาว ไม่มีอะไรจะสื่อถึงสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้ดีปะไกว่าร่างกายที่แกล้งทำเป็นง่วงนอนกลางวิกฤตทางจิตใจอีกแล้ว เรื่องมันเป็นแบบนี้ การหาวไม่ได้แปลว่าคุณง่วงเสมอไป มันยังเป็นบั๊กทางชีววิทยาแปลกๆที่โผล่มาเวลาคุณมีความเครียด วิตกกังวล หรือกำลังตื่นตระหนก นักวิจัยบางคนเชื่อว่าร่างกายหาวเพื่อช่วยระบายความร้อนให้สมองที่กำลังร้อนเกินพิกัด ขณะที่อีกกลุ่มคิดว่าเป็นการปรับระดับออกซิเจนในร่างกาย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ร่างกายก็เหมือนจะบอกว่า ดูเหมือนคุณจะกลัวมากนะ งั้นมาอ้าปากกันหน่อยดีกว่า แย่กว่านั้นคือคุณอาจหาวกลางการทะเลาะ ระหว่างที่เพื่อนกำลังระบายเรื่องเจ็บปวดในชีวิต หรือแม้แต่ตอนสัมภาษณ์งาน แล้วคุณก็ดูเหมือนจิตกรสุดชิ้นที่ไม่อินกับอะไรทั้งนั้น ปัญหาที่แท้จริงก็คือ ระบบประสาทของคุณไม่แคร์บริบททางสังคมเลย มันแค่ต้องการลดอุณหภูมิสมอง รีเซ็ตระบบ หรือโชว์ลิ้นไก่เฉยๆ พูดง่ายๆขีดกลางการหาวตอนตื่นตระหนกก็คือวิธีที่ร่างกายกดปุ่ม Control บวก L บวก Delete ใส่ศักดิ์ศรีของคุณ นั่นแหละ หมายเลขเก้า Reflex กระพริบตาถอยหลัง ลองนึกภาพตามนะ มีแมลงตัวเล็กบินเฉียดตาคุณขีดกลางแล้วแทนที่เปลือกตาจะกระพริบ เข้าหารไพคุกคามเพื่อปกป้องลูกตาเหมือนสิ่งมีชีวิตปกติ มันดันสะดุ้งออกไปทางอื่น แถมเผยจอตาออก็มาโชว์เหมือนจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ขอต้อนรับสู่ รีเฟล็กกระพริบตากลับบ้าน ระบบป้องกันของร่างกายที่มีหน้าที่แค่เรื่องเดียว แต่ยังสามารถพลาดได้อย่างสมบูรณ์แบบ การกระพริบตา ควรจะเป็นหนึ่งในรีเฟล็กที่เร็วที่สุดและปกป้องเรามากที่สุดในร่างกาย อะไรเข้าใกล้ แป๊บเดียว ขีดกลางเปลือกตาควรจะปิดลงเหมือนสะพานปราสาทยุคกลาง แต่บางครั้งก็ไม่เป็นแบบนั้น สมองบางคนดันสับสน แล้วทำให้เปลือกตาสะดุ้งหนี หรือกระพริบช้าจนน่าหงุดหงิด โดยเฉพาะเวลาตื่นตกใจแบบไม่ทันตั้งตัว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะระบบการมองเห็นกับรีเฟล็กตกใจของเรามันไม่ได้เข้าขากันเสมอไป ในสถานการณ์เครียด สมองอาจเลือก ขอเห็นก่อน มากกว่า ขอป้องกันไว้ก่อน ประมาณว่าต้องรับข้อมูลก่อน ขีดกลางแม้ข้อมูลนั้นจะเป็น ตัวต่อกำลังพุ่งเข้าตา พูดง่ายๆขีดกลางวิวัฒนาการตั้งใจให้เรามีเกราะตา แต่บางครั้งสมองเราก็ดันโยนเกราะทิ้งเพราะตกใจ นี่ไม่ใช่แค่บั๊กธรรมดาขีดกลางแต่มันคือการหักหลังโดยสมองตัวเอง